กราบนมัสการ เออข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 อโทษนะคะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะกราบคารวะครูทุกๆท่านนะคะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะชื่อธรรมกรพลสุวรรณนะคะก็เป็นนักศึกษาปริญญาตรีนะคะ ตอนนี้อยู่ชั้นปีที่หนึ่งนะคะแล้วก็เรียนวชชด้วยค่ะนะคะแล้วก็เป็นผู้ควบคุมเอ่อผู้ควบคุมด้วยนะคะค่ะเอ่อเมื่อกี้ขออภัยนะคะพอดีติดจากโรงเรียนของหนูค่ะตอนเช้าๆก็จะมีสมณะเข้ามา พูดคุยด้วยนะคะค่ะประมาณนี้นะคะค่ะก็ก่อนอื่นไอ้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะแพทย์วิถีธรรมแล้วก็โรงเรียนของหนู อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ทำให้แอนเนี่ยได้รู้จักวิธีการจับกิเลสนะคะปกตินี่จะคือรู้จักว่าเออกิเลสเนี่ยมันมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่แบบกว้างๆนะคะแต่ณทุกวันนี้ เออเรามานั่งจับกิเลสเราได้รู้ว่าอ๋อมันมันละเอียดยิ่งขึ้นนะคะประมาณนี้แล้วก็ทำให้แอนเนี่ยรู้สึกกล้าพูดมากขึ้นนะจากแต่ก่อนนี้จะไม่จะไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่แล้วก็ จะเป็นเหมือนกับว่าสมองมันจะ shutdown อยู่ เอ่อ shutdown อยู่บ่อยอะค่ะก็เลยทำให้ไม่อยากจะพูดอะไรเท่าไหร่ตอนนี้ก็พยายามฝึกนะก็พยายามฝึกอยู่นะคะวันนี้ก็จะขอโอกาสแชร์สภาวธรรมนะคะอ่าพอดีเอ่อมีเรื่องว่าเอ่อที่คอนโดนะคะนะคะ เอ่อมีป้ายอะค่ะเอ่อเขาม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 าแขวนไว้ตรงประตูนะคะประตูคอนโดแต่แอดไม่ได้อยู่หรอกนะคะนะคะแล้วก็เผอิญว่าวันนั้นเนี่ยลูกเขาเข้าไปแล้วเขาก็ไปเห็นป้ายตรงนี้เขาก็แกะซองอ่านแล้วก็เขาก็บอกว่าอ้าวคุณแม่คุณแม่ไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางเขาหรออย่างเงี้ยเนี่ยเขาเขาโทรมาโตเออเขาก็ติดป้ายเนี่ยมาทวงนะอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วกิเลส มันจะบอกเราทันทีเลยบอกเนี่ยเธอต้องจัดการเลยนะน้อยแน่เราก็อุตส่าห์จ่ายจ่ายเงินไปตั้งแต่ตั้งแต่ตอนปลายปีแล้วนะคือคือปกติเราก็จะให้จ่ายล่วงหน้าไงฮะพอสิ้นปีปั๊บเราก็ต้องจ่ายของปีต่อไปอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเขาเล่นมาติดอย่างเงี้ยเธอเธอจัดการเลยนะเธอลงแบบว่ายังไงไปโทรไปด่าเขาเลยโทรไปว่าเขาเลยกิเลสสอนเราอย่างนั้นนะคะเราก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ฉันคิดว่ามันไม่ใช่หรอกเพราะว่าเออเป็นคอนโดที่ว่าโอเคมีมาตรฐานแล้วก็เขาก็มีชื่อเสียงเขาคงมีอะไร ผิดพลาดนะคะมันถึงเกิด เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมานะคะแอดก็ไม่ไม่ไม่โทรนะคะลูกก็เลยเลยเลยโทรถามลูกบอกว่าอ่าลูกเออ เขามาผูกยังไงหมายถึงว่าเอาป้ายมาติดหรืออะไรยังไงลูกสาวก็เลยบอกอ๋อคุณแม่ เขาเอาเอกสารพับใส่ซองนะคะแล้วก็เขาก็เอาไปแขวนตรงประตูอ๋อเราก็เลยบอกกิเลสเนี่ยนี่เขาก็ไม่ได้ทำให้เราอับอายนะคือตอนแรกเนี่ยเราจะมีอับอายบอกโอ้โหเอาไปแขวนอย่างนี้คนผ่านไปผ่านมาเขาก็ต้องเห็นว่าโอ้โหห้องนี้มันค้างค่าเช่านะอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะกิเลสมันบอกอย่างนั้นไงฮะเสร็จแล้วก็พอเราถามลูกสาวแล้วก็โอเคลูกสาวก็อธิบายเลยบอกอ๋อเจ้ากิเลสไม่เป็นไรหรอกตรงนี้มันมันไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาเนี่ย เออมาติดเรื่องอะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยบอกกิเลสกิเลสบอกไม่ได้อย่างน้อยๆเนี่ยก็ไม่ถูกต้องก็ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องแหมระบบก็โอ้โหดูจะมาตรฐานดีแต่ทำไมทำไมถึงถึงเออแบบว่าหลุดมาอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยกิเลสก็บอกอย่างเงี้ย แอดก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเองนะคะที่คุยกับกิเลสนะคะบอกเดี๋ยวจัดการเอง แอดก็เลยโทรเข้าไปที่นิติก็เลยบอกว่าเออเนี่ยน้องน้องเออห้องนี้เนี่ยเออจ่ายค่าส่วนกลางไปตั้งแต่เนี่ยสิ้นปีแล้วนะแล้วก็หลักฐานเนี่ยเราก็ส่งเข้าไปในเมลให้แล้วนะ เขาก็เปิดดูเขาบอกเนี่ยผมเปิดดูแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นมีว่ามีการชำระเลยนะคะกิเลสบอกนั่นไง เธอลืมหรือเปล่าเธอไม่ได้จ่ายเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบอกเราเราบอกไม่นะเพราะปกติเราจะเป็นคนค่อนข้างที่ว่าทำอะไรเนี่ยมันจะเป็นเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยบอกว่าไม่นะอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันมั่นใจว่าฉันเนี่ย จ่ายแน่นอนและโดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ยเราจะไม่ไม่เคยมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาไปไปไปดูสลิปดูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยค้นหาข้อมูลปรากฏว่าก็เจอว่าเออโอเคเราเนี่ยมีการโอนเงินไปให้เขาแล้วแล้วก็เราก็ได้ส่งเข้าอีเมลเขาแล้วนะคะเราก็เลยส่งกลับไปเอ่อไปไปให้ทางนิติแล้วเราก็บอกน้องว่าเออน้องเนี่ยพี่ส่งมาวันนี้วันนี้เนี่ย นั่นแหละเออน้องไม่เห็นเหรอเนี่ยของพี่พี่ก็มีหลักฐานส่งให้น้องไงอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเขาก็ดูดูเขาบอกว่ามียอดเงินเข้าแต่ไม่มีบอกห้องแต่เราบอกว่าในอีเมลนั้นมันก็บอกเรียบร้อยแล้วในสลิปเนี่ยเขาก็จะบอกเรียบร้อยแล้วก็เขียนไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอ๋อ พอดีเออมันมีการเปลี่ยนเปลี่ยนเออเขาเรียกว่าเปลี่ยนชุดมิตินะคะ อย่างเงี้ยนะคะเปลี่ยนชุดนิติคือคนเก่าเขาออกไปแล้วคนใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรกันภายในของเขาอะนะคะเขาก็เลยไม่มีการส่งส่งงานหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะคะนะคะเราก็เลยบอกกิเลสเห็นไหมเนี่ยถ้าฉันด่าเนี่ยฉันก็ บาปอีกแล้วนะเนี่ยเธอทำให้ฉันเนี่ยแบบหมองทำให้ฉันต้องไปว่าคนอื่นและในเมื่อฉันก็ตั้งศีลอยู่แล้วว่าฉันเนี่ยจะแบบใจเย็นลงอะไรลงอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเราก็เราก็คุยกับกิเลสไปนะคะแล้วก็น้องคนนั้นก็เลยบอกอ๋อพอดีผมก็เพิ่งมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรตอนนี้ผมก็รับทราบแล้วนะครับอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ขอโทษอะไรนะกิเลสมันก็บอกอีกบอกเห็นไหมเนี่ย แทนที่จะขอโทษสักคำหนึ่งนะไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะอย่างเงี้ยเธอลองคิดดูเนี่ยก็ทำให้เธอเสียหน้าทำให้เธอเนี่ยแบบโอ้โหแบบใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราบอกโอ้ไม่เป็นไรน่าคือเขาก็ไม่ได้เจตนาใช่ไหมคะเขาไม่ได้เจตนาแล้วมันก็เรื่องของเขาใช่ไหมนั่นน่ะเขาจะคิดว่าเราไม่ส่งมันก็เรื่องของเขาแต่ความเป็นจริงเนี่ยเราก็ส่งแล้วเราก็ทำถูกต้องฉะนั้นเราอ่ะไม่ต้องไปอายอะไรใครหรอกอะไรประมาณนี้นะคะค่ะก็เท่านี้นะคะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ เอาพี่แอดมีมีคนคุยด้วยแล้วนะ มี
ค่ะ
กิเลสคุยด้วยแล้ว เมื่อก่อนนี้จริงๆพี่แอดพี่แอดคุยพี่แอดส่งการบ้านดีนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็คืออ่ากล้าในการส่งการบ้านตลอดเลยค่ะ แล้วก็แต่แต่ตอนนั้นมีข้อสังเกตว่าส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของการได้เอาความรู้ยาเก้าเม็ดไปช่วยคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เราอยากช่วยท่านนั้นท่านนี้ก็เลยได้ แนะนำพี่แอดเข้าไปโรงเรียนของหนู เพราะว่าพี่แอดจะได้อีกมุมหนึ่งของการที่ได้เห็นวิธีการจับกิเลสแล้วก็การล้างกิเลสนะแต่พอไปพี่แอดก็ได้ประโยชน์จากจากการได้ฟังข้อมูลเหล่านั้น แล้วก็เอามาใช้ ในครั้งนี้เราจะได้เห็นว่า เออตัวกิเลสนั้นมันก็จะมาเสี้ยมเนาะเขาเรียกว่ามันมันมันเหมือนกับตัว
ใช่
มันเหมือนกับตัวตัวอิจฉาไอตัวตัวละครที่ว่าเป็นตัวที่มาเสี้ยมให้เรามีปัญหากับคนอื่นอ่ะ
ค่ะ
สร้างกรณีวิวาทให้กับผู้อื่นโดยที่ จริงๆเรื่องราวมันจะ มันจะเป็นแบบดีๆก็ได้นะ แต่มันมา ทำให้เหมือนกับจะให้ไปในทางที่ร้ายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้ไปในทางที่ร้ายแล้วเราก็มีคำชี้แจงกิเลสนะ คำชี้แจงกิเลสอย่างเรื่องที่เกิดขึ้นเนี้ยอ่า ถ้าเราไม่มีกิเลสมาเสี้ยมนะ มันจะมาตั้งแต่ตอนแรกเลยด้วยซ้ำว่าอ๋อเราก็เช็คว่าเราได้ส่งเราได้ส่งให้แล้ว อ่าเราไปเช็คยิ่งเรามีหลักฐานเออเราเช็คเราเห็นหลักฐานแล้วเราก็จะรู้ว่าเรามีข้อมูลที่จะไปชี้แจงกันละนี่ก็คือทางโลกเราก็ชี้แจงกับนิติหรือว่าข้อมูลเหล่านั้นนะคะข้อผู้ที่ผู้ที่ต้องได้ใช้ข้อมูลเหล่านั้น เพราะว่าท่านเข้าใจผิดเราก็จะได้รู้ชัด
ค่ะ
ว่าเข้าใจผิดเรามั่นใจตัวเราเองได้ด้วยว่าเราเราอ่า
เราค่ะ
คือเราทำตามกติกานั้นอยู่แล้ว แม้ว่าเราไม่ได้ทำตามกติกา แม้สมมติว่าเราลืม เราลืมส่งนะคะ เราลืมส่งจริงๆ ถ้าไม่มีตัวกิเลสมาเสี้ยมนะ ก็ลืมส่งก็ขอโทษแล้วก็แก้ไขเออเราก็จะได้เราก็จะส่ง มันก็จะจบเท่านั้นอย่างอย่างสงบสงบไม่ได้มีอะไรที่จะมาทำให้เดือดเนื้อร้อนใจใช่ไหมคะ แต่กิเลสมันไม่ใช่ไงมันมาทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ
ค่ะ
แต่ว่า พี่แอดได้มีปัญญาที่จะชี้แจงกิเลสแล้ว แล้วก็ จะ จัดการกับกิเลส ให้เขาสงบลงได้ แล้วใจเราก็เป็นสุขได้ นี่เป็น
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องของการเรียนนะ การเรียนทำให้เราได้มีได้มีปัญญาแบบนี้ แล้วก็ได้มีสภาวะแบบนี้ด้วย เราก็ใจเป็นสุขได้โดยที่ ไม่ได้ไปกระทบคนอื่นด้วยนะคะ
ค่ะใช่
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีกับความเจริญความเปลี่ยนแปลงที่พี่แอดมีในมาจนมาถึงวันนี้ค่ะ สาธุค่ะ พี่น้องจะเพิ่มไหมคะ
ค่ะออนออนขออนุโมทนากับอาแอดค่ะแล้วก็เห็นความ เจริญเนาะว่าท่านจับกิเลสได้เร็วมากเลยนะคะมีตั้งหลายตัวนะนะคะมีทั้งตัวโลกธรรม
ค่ะ
ดูซิมันมีคิดด้วยนะว่าโอ้โหเขาเขาเขามาแขวนตรงประตูหรือว่าเขาสอดเข้ามาใต้ประตูดูซิก็ได้ล้างตัวโลกธรรมอีกนะคะเออในตัวนั้นอีกเออเป็นเป็นกำไรมากๆเลยนะคะจากจดหมายซองนี้นะคะออนคิดว่า อา แอด ได้ประโยชน์มากเลยค่ะคุ้มค่าค่ะ อา แอด อนุโมทนาด้วยค่ะ
เมื่อเมื่อกี้มีสะดุดอยู่นิดนึงอยู่ สะดุดตรงที่ว่าถ้า อย่างอย่างเอาเอากิเลสมันเรื่องโลกธรรมนะคะกิเลสมันจะ มันจะอายถ้ามีการประกาศให้โลกรู้ ให้โลกรู้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วแล้ว
ใช่
แล้วแล้วพอ อ๋อเขาไม่ได้ประกาศเนี่ยเขาเขียนใส่ซองแล้วก็อธิบายกิเลสไปใช่ไหมคะว่าว่าว่าเขียนใส่ซองนะเขาเขียนใส่ซองไม่มีใครเห็นหรอก
ค่ะ
จริงๆจริงๆเราเราสามารถย้ำเพิ่มกับกิเลสได้ว่าแม้เห็นก็ฉันไม่อายอ่ะ เพราะว่าค่ะแม้เห็นใช่ไหมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะคะผิดพลาดแม้แต่ว่าเราไม่ได้จ่ายเงินก็ยังไม่ต้องอายเลยเพราะว่าเราไม่ได้เจตนาไงเราไม่ได้เจตนาเราไม่ได้หนีหนี้หรือเราไม่ได้อ่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำในสิ่งที่ไม่ดีแต่มันก็อาจจะเผลอได้ใช่ไหมสมมุติว่าเราไม่ได้จ่ายนะคะมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรเนี่ยไม่เคยลืมเหรอ
อ๋อ
คนก็มีสิทธิ์ลืมได้ใช่ไหมอย่างนี้เนี่ยเราก็จะได้เราก็จะได้ไม่ไม่มีคือไม่มีช่องไม่มีช่องให้เราทุกข์นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าถ้า ถ้าเราล้างแบบว่านี่เขาก็ใส่ซองมาไงคนไม่เห็นอ้าวถ้าเขาไม่ได้ใส่ซองล่ะถ้าเขาประกาศเนี่ยเธอยังมีช่องทุกข์อยู่นะมันยังมีช่องทุกข์อยู่
เออ ใช่ใช่ ยังมีเงื่อนไขอยู่เนาะใช่ค่ะ
ค่ะมันยังมี
ยังมีเงื่อนไข
คุณรู้นิดหน่อยค่ะอ่อนว่าถ้าเราเอ่อถ้าเรามันคือมันในนี้มันมีกิเลสหลายตัวเนาะที่อาจับได้นะคะมันมีตัวโลกธรรมแล้วก็มันมี
เงื่อนไขอยู่ ค่ะ
มันมีตัวที่ไม่พอใจที่เขาเอ่อเราเราจ่ายแล้วเขาไม่เห็นสลิปเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะคล้ายๆกับว่าเขาทำงานผิดพลาดเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ที่อาจะอาแอดจะมาแยกเป็นแต่ละตัวได้นะคะ ในสภาวะของแต่ละตัวแล้วเขียนแบบอริยสัจสี่นะคะแล้วเราก็จะได้พิจารณาตรงเดินมรรคแล้วก็ล้างล้างกิเลสตัวนี้มันอย่างชัดเจนจนไม่มีเงื่อนไขให้ใจเป็นทุกข์ได้เหมือนคุณรู้นิดหน่อยว่านะคะอ่อนอ่อนเห็นตรงนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์มากเลยเพราะว่า อย่างอย่างที่ว่าเนาะเมื่อกี้นี่บอกว่าเออเขาก็ทำใส่ซองแล้วก็สอดเข้าใต้ประตูนะก็ไม่ใช่ว่าประเจิดประเจ้ออะไรประมาณอย่างนี้แต่ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้เราก็ต้องไม่ทุกข์ด้วยนะคะ
ค่ะ
มันถึงจะมันถึงจะจบใช่ไหมคะคุณรู้
มันถึงจะจบค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละมันก็เลยว่าเออเราต้องแยกออกมาทีละตัวเอามาเขียนอีกแล้วก็พิจารณาล้างอีกนะคะ
ค่ะ เวลาเกิด
ว่ามันมีตัว
ค่ะ
ตัวที่เขาไม่ขอโทษอีก เนี่ยก็มันจะมีอยู่สามเท่าที่ออนเห็นในนี้นะมันมีตัวที่ไม่พอใจที่เขาเขาไม่ขอโทษอีกตรงนี้ก็ก็แต่อาก็ได้ล้างไปแล้วล่ะว่ามันเป็นมันเป็นกรรมเขา
ค่ะ ค่ะ ใช่
แต่อืมมันมันต้องเอามาเขียนตรงนี้อาจจะได้ไม่มีเงื่อนไขเลยเนาะใช่ค่ะคุณรุ้นิดหน่อยเป็นเป็นเป็นประโยชน์มากค่ะตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะเรื่องราวใดๆก็ตามนะคะกิเลสมันจะมาตึ้งตึ้งตึ้งมันกับ
ตึ้งตึ้งตึ้งค่ะ
<laughs> ค่ะมันจะมาต่อกันไงเอาตัวนี้มาตัวนี้มาเนาะมันจะรวมพลมาเนาะแต่ว่าเราก็ตอบไปแต่ทีละตัวเราก็ตอบไปตอบไปทีละตัวบางทีตอบตัวหนึ่งเออมันก็จบไปตัวหนึ่งอื่นๆไปด้วยนะคะมันก็อาจจะทลายทั้งแนวได้เหมือนกันแต่ว่าบางทีก็ต้องได้ได้เคลียร์เป็นเรื่องๆนี่แหละแต่พอเราพอเราได้มีโอกาสทบทวนเราเราได้ตัวอย่างของการคือเหตุการณ์ใดก็ตามที่เกิดขึ้นนี้เราเอาประโยชน์ว่ามันเป็นตัวอย่างของการศึกษาเนาะเป็นกรณีที่เราเอามาศึกษาได้นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ ถ้าไม่เผชิญจริงมันก็ไม่รู้ และณตอนนี้ที่เราที่เรามาคุยกันเนี่ยในเรื่องของการคิดตัวย้อนไปนี่ก็เป็นการเหมือนเหมือนเราได้เตรียมการ ถ้าเกิดครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเป็นปัจจุบันนะปัจจุบันตรงหน้านั่นแหละแต่ว่าเราจะได้เอาเอาสิ่งที่เราสะสมไว้ที่เรา สังเคราะห์ไว้เนี่ยนะคะมาเป็นปัญญาเนี่ยไปไปชำระแล้วเราก็ ชำระมันจะได้หรือไม่ได้ก็เป็นอีกอันนึงเราก็ได้กรณีศึกษาใหม่ ที่เราจะมาเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะสนุกนะคะสนุกมากเลยค่ะพี่แอดคงสนุกไปด้วยกับการได้เห็นกิเลสได้ชำระกิเลสนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะพี่น้องถามลำดับมานะคะเดี๋ยวเราแจ้งลำดับพี่น้องด้วย ลำดับของการ การ
เท่าเท่าที่เขียนไว้นะคะ
ส่งกันบ้านในวันนี้ ค่ะ
จะเป็นอาจิราพรแต่ว่าท่านไม่เห็นอยู่ในจอแล้วค่ะ
อยู่อยู่ค่ะนี่ไงคะท่านไม่ได้ยกมือ
อ๋อค่ะเป็นเอ่อ
มาแล้วค่ะ มาแล้ว
มาแล้วค่ะในนั้นจะมีอาเกสรต่อจากนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะอาเกสรก็มาแล้วค่ะ
ทีนี้ ตัวเลขอาจจะซ้ำแต่ว่าพี่ก๊อปมาจากข้างบนเป็นอนัชยา
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไม่เอ่อที่ออน เอา ที่ออนเขียนจะต้องเป็นอานัชยาก่อนค่ะ
ใช่ค่ะขอโอกาสขอโอกาสน้องรอนกับ
ออนออน
กับคุณนิดหน่อยนะคะ อันนี้อันนี้ตรงกันหรือเปล่าไม่ทราบอันนี้จดตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ค่ะ
อนัชยา
ค่ะ
เอ่อ แล้วก็ คุณเอี้ยงเอ่ออาจิราพรอดวงพรลี สำรวมถูกไหมคะลำดับตามนี้ค่ะ อันนี้จดตั้งแต่อันเดิม
ใช่ค่ะจะ จากจากคุณเกษรก็เป็นคุณดวงพรแล้วก็คุณ สุนันท์คุณกอบคุณและคุณสุนันท์ อย่างนั้นไหมคะ
ดวงพรกอบกุลอัญชลีก่อนไหมคะ
คุณนัชยาแล้วก็พี่เอี้ยงกาญจนาแล้วก็มาอาจิราพรแล้วก็อาเกษร
อ่าเอาสรุปว่าสรุปว่าลำดับต่อไปนะคะลำดับต่อไปจะเป็นอ่า นัชยานะคะ นัชยาแล้วก็เอี้ยงเนาะแล้วก็พี่จิราพร เกษร ดวงพรนะคะ เดี๋ยวแชร์ให้ในแชทด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวออนก๊อปก๊อปลงมาใหม่ค่ะ
ก็ลงมาใหม่อ่าโอเคเป็นลำดับต่อไปดีจังเลยอาจิได้ล้างกิเลสด้วยอาจิกำลังจะได้พูดอยู่แล้ว
เจริญอภัยนะคะป้าจี
คุณนัชยาเชิญค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
ยินดีรอคอยให้อภัยค่ะ
วันนี้ขออนุญาตใส่สวมแมสนะคะพอดีว่าอยู่ที่ชุมชนค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ